สวัสดีครับพบกับผมหมอยุทธนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับก็ย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวง ของผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหก สิงหาคมนะครับถึงวันที่สิบหกกันยายนนะครับซึ่งเป็น พลังดวง รวมๆนะครับ ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ โปรดได้ใช้วิจารณญาณ นะครับในการรับชมรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่าน นะครับ และก็คำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานะครับก็ขอให้สร้างความสำเร็จ นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขให้สมหวังสมปรารถนาเกิดขึ้นจริงกับเจ้าราศีสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งบ้างในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีสิงห์ ในช่วง ครึ่งปีหลังนี้นะครับพลังดวงโดยรวมๆนะครับจะเป็นไปในแนวทางใดมาตั้งจิตอธิษฐานก่อพลัง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดเมตตาสื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้เปิดออกมาอ่านให้เป็นแนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิดพลังดวงในช่วง ครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึง ความเป็นตัวตนโดยภาพรวมๆของผู้ที่เป็น ชาวราศีสิงห์ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้สำหรับ ผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟัง ในคลิปนี้เท่านั้นนะครับพลังรวมๆนะครับ จะเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแต่พูดถึงในสถานการณ์ต่างๆโอกาสของการที่จะมีรักดีๆนะครับของคนที่โสดมีโอกาสที่จะได้พบรักหรือคนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับที่คบกันอยู่ก็มีโอกาสพัฒนาไปสู่ของการใช้ชีวิตคู่หรือ ที่ใช้ชีวิตคู่ดูแลกันอยู่แล้วนะครับก็จะมีความใส่ใจ ที่จะ มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะครับที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับความสุขและก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องในการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจในเชิงธุรกิจการงานนะครับก็ได้รับพลัง สนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีที่ส่งเสริมให้สู่เป้าหมายความสำเร็จนะครับก็เรียกว่าทำงานกับผู้อื่นก็รู้แรงรู้ใจกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จร่วมกัน หรือใครที่ทำงานเพียงลำพังคนเดียวนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ท่านได้รับพลังแห่งความรักความอบอุ่นในทิศทางที่ดีเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับให้ท่านนั้นมีพลังที่จะบริหารในสถานการณ์ต่างๆนั้นสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความสุขความสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับและก็ ความเหมาะสมความคู่ควรนะครับจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูโดยพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงนะครับประทานพรอำนวยชัยมาคุ้มครองมาส่งเสริมสนับสนุนให้ท่าน ได้รับกับสิ่งที่เหมาะสมที่คู่ควรกับความรู้ความสามารถของท่านที่จะทำให้ท่านนั้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เปิดไพ่ต่อไปนะครับความเป็นเสถียรมั่นคงนะครับที่สี่ไม้เท้านะครับที่สังคมเปิดโอกาสให้ท่านได้รับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความสำเร็จด้วยความอุดมสมบูรณ์และก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความสุขนะครับในครอบครัวสำเร็จเติมเต็มด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน ที่จะมีเข้ามานะครับ ที่ได้รับผลประโยชน์ในความสำเร็จนี้ทั้งชาวราศีสิงห์และครอบครัวเองนะครับและก็การที่ท่านพบกับโอกาสแนวทางอะไรใหม่ๆดีๆนะครับในการบริหารในการจัดการในการดูแลในการสร้างสถานการณ์อะไรต่างๆที่จะไปสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูบางสถานการณ์ท่านจะพบ โดย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับการที่ท่านมองในหลากหลายในมองที่แตกต่างนะครับที่พบโอกาสดีๆของการเติบโตรุ่งเรืองนะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นเสร็จในทิศทางที่ดีนะครับราชาถือดาบขึ้นในเรือนของอาริเหมือนกับของชาวราศีกรกฎนะครับ การแก้ปัญหาที่เฉียบขาดนะครับแม้จะเป็นปัญหาที่เกินความสามารถของบุคคลอื่นก็ตามนะครับไม่ว่าจะเข้ามาเป็นอริเป็นศัตรูเป็นปัญหายุ่งยากก็ตามนะครับท่านก็สามารถที่จะคลี่คลายแก้ไข ศัตรูจะกลับมากลายเป็นมิตรที่ดีมาส่งเสริมนะครับให้ท่านสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็โอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับที่ไปสู่ของการงอกงามเจริญรุ่งเรืองเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับและก็การก็ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล จากผู้หลักผู้ใหญ่มาสนับสนุนให้เกิดความแข็งแกร่งหรือการที่ท่านกระจายนะครับ ความสมดุลความเติบโตนี้ออกไปในพื้นที่อาณาเขตที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ ขยายความเติบโตไปในต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีหลากหลายในเรื่องของความสำเร็จที่จะมีเข้ามาอย่าง คล่องตัวนะครับแล้วก็ ภายเดชขึ้นมา ในเรือนของที่เก้าด้วยนะครับก็เหมือน ของชาวราศีกรกฎด้วยนะครับที่ทั้งราชาถือดาบแล้วก็ทั้ง ไพ่เดชนะครับขึ้นมาในตำแหน่งเดียวกันเหมือนกันทั้งสองราศีนะครับก็เป็นโอกาสของการแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จในทิศทางที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปสู่เส้นทางของการเริ่มต้นของการเกิดใหม่สู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูหลังจากที่จบปัญหาอะไรต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็ไปสู่ของ การสำเร็จสมหวังสมปรารถนานะครับที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์ อันนั้นมีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับท่านจะมีอารมณ์แจ่มใสเป็นพิเศษนะครับที่ได้รับพลังที่ดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพลังแห่งความรักนะครับพลังแห่งความ เอาพ่อมารีใจดีมิตรกัลยาณมิตรที่ดีความสามัคคีที่กลมเกลียวนะครับที่จะเข้ามาและก็พลังออร่าจากพลังแสงอาทิตย์นะครับที่ชาวราศีสิงห์ได้รับเข้ามาก็ทำให้ท่านนั้นมีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานก็ทำให้ความคิดความอ่านของท่านนะครับอยู่ในเรียกว่าสมองปลอดโปร่งนะครับคิดอะไร ทำอะไรก็ปราดเปรื่องรอบ ข้างนะครับรอบด้านในทิศทางที่ดีที่จะนำพาสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นพบกับความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับเดือดสันขึ้นมาในเรื่องของลาภะนะครับภายใต้สำรับ ก็ตามนะครับเดอะซันจะมาบ่งบอกถึงการเจริญเติบโตรุ่งเรืองที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับความสำเร็จสร้างความอุดมสมบูรณ์เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่สังคมเปิดความเป็นเสถียรมั่นคงนะครับในความสำเร็จเฉลิมฉลองความสำเร็จนี้และก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องที่สังคมเปิดโอกาสให้ท่านนั้น เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับและก็การต่อยอดในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะมีการสร้างโอกาสของการสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ในครึ่งปีหลังนี้นะครับแม้ท่านจะมีความ สำเร็จมั่นคงเติบโตอยู่แล้วก็จะมีการสร้าง โอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับก็ขยาย ความสมดุลขยายความคล่องตัวนะครับก็อย่างที่บอกนะครับที่ยกเหรียญขึ้นมาบางทีก็การสร้างโอกาสดีๆนะครับไป สร้างโอกาสให้ผู้อื่นได้รับผลประโยชน์ด้วยนะครับไปสร้างธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับที่จะให้ได้รับผลประโยชน์ทั้งหุ้นส่วนทั้ง ใครที่จะเข้ามาเป็นลูกน้องบริวารอะไรต่างๆนะครับที่จะได้รับผลประโยชน์เข้าไปด้วยก็เป็นการสร้างโอกาสให้ของผู้อื่นได้ด้วยที่ได้รับผลประโยชน์ในความสำเร็จของชาวราศีสิงห์นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจของตัวเองเริ่มต้นนะครับ หรือจะเป็นการต่อยอดในความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามก็สู่ความเจริญงอกงามได้ในทางที่ดีที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่สังคมเติมเต็มต่างผลกำไรผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็โดยภาพรวมสรุปท่านก็จะเป็นผู้ที่สู่เส้นทางของการนั่งอยู่บนบัลลังก์ของทรัพย์สินเงินทองด้วยความมั่งมีสีสุข ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวนะครับในความสำเร็จที่ท่านบริหารจัดการด้วยกลยุทธ์ที่ดีนะครับโดยศักยภาพสูง พบกับแนวทางใหม่ๆแปลกๆเข้ามานะครับที่เป็นโอกาสดีๆที่สร้างความรุ่งเรืองพบกับไอเดียที่ดีๆเข้ามานะครับมาสร้างโอกาสของการเริ่มต้น บางท่านไม่มีธุรกิจนะครับก็มีโอกาสพบกับโอกาสดีๆไอเดียดีๆที่สังคมเปิดโอกาสให้ท่านไปสู่ความสำเร็จแล้วก็จะมีการสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นนะครับหรือแม้จะ มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็จะมีแนวคิดหลากหลายเข้ามาให้ได้พบกับเส้นทางใหม่ๆนะครับในการขยาย ธุรกิจอะไรใหม่ก็มาหรือการต่อยอดที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็การพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรกับความรู้ความสามารถของท่านและก็ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมคุ้มครองก็ให้ท่านได้รับโอกาสดีๆของความสำเร็จที่จะมีเข้ามานะครับแล้วก็มีผลประโยชน์ด้วยในความสำเร็จนี้ทั้งครอบครัวของชาวราศีสิงห์เองและก็ชาวราศีสิงห์นะครับที่จะทำให้ท่านนั้น ได้อยู่กินดีมั่งมีสีสุขนะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จผลประโยชน์เข้ามาจากการงานธุรกิจของท่านนะครับได้รับผลประโยชน์เข้ามาด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีแล้วในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับกับเงินทองทรัพย์สินที่เข้ามาก็มีโอกาสได้ด้วยนะครับเพราะเดอะซันก็ขึ้นมาในเรื่องของลาภะ ที่จะทำให้ท่านคว้ารางวัลงามๆได้ด้วยในช่วง ครึ่งปีหลังนี้นะครับกับกาวชาวราศีสิงห์นะครับแต่ท่านก็ไม่ควรที่จะไป ใส่ใจกับคำพยากรณ์ที่บอกมีดวงแล้วก็ไปทุ่มเทกับการเสี่ยงดวงตรงนี้นะครับเพราะบางทีนั้นเพราะเดอะฟูก็ขึ้นมาด้วยบางทีความเผลอเรอนะครับความหลงลืมลืมคิดหน้าคิดหลังอันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้น เสียโอกาสได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะไปทุ่มเทกับสถานการณ์นั้นนั้นแบบใจจดใจจ่อนะครับคิดในแง่ที่แตกต่าง ใน แง่ที่ ดีๆเอาไว้นะครับ ถ้าหากว่าท่านจะมีโชคมีลาภนะครับด้วยความเป็นเดอะซันขึ้นมานั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะประทานพรให้กับท่านโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าเดอะไฮโรเฟนขึ้นมาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับที่จะเข้ามาเพิ่มพูนบริบูรณ์ให้กับท่าน แบบอัตโนมัติที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับการเติมเต็มให้ครอบครัวมั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายนะครับเพราะบางทีนั้นการไปดิ้นรนกับการทุ่มเทในการบางทีไปฟังคำพยากรณ์นะครับอย่างที่ฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับที่บอกจะมีเสียง โชคเสียงลาภนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆแล้วก็ไปทุ่มเทกับสถานการณ์นี้นะครับเพราะว่าเป็นพลังรวมรวมพลังรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงส่วนตัวของผู้ใดนะครับแต่ว่าท่านไม่มีวาสนาในการที่จะมีโชคมีลาภก็จะทำให้ท่านเสียโชคลาภได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคิดในแง่ที่ กว้างๆแหลกที่หลากหลายเอาไว้นะครับถ้าว่าท่านจะมีโชคลาภนะครับเป็นพลังดวงที่จะมีโชคลาภท่านก็หลีกเลี่ยง โชคลาภนี้ไปไม่ได้นะครับจะมีสถานการณ์เข้ามาให้ท่านได้รับโดยอัตโนมัตินะครับ แม้ท่านจะนอนอยู่กับที่นะอยู่กับบ้านไม่ได้ออกไปไหนก็ตามนะครับก็จะมีคนนำโชคลาภมาส่งให้ท่านถึงหน้าบันไดบ้านนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่พูดขึ้นมาลอยๆนะครับซึ่งเราจะเห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะครับบางคนนั้นไม่เคยเสี่ยงดวงเลยในชีวิตนะครับก็อยู่ๆมีผู้เข้ามาส่งประเคนให้ถึงบ้านเรือนชานถึงห้องนอนนะครับมายัดเยียดให้รางวัลที่หนึ่งอะไรบ้างนะครับซึ่งเราจะเห็นนะครับที่เคยมีข่าวอยู่บ่อยๆนะครับอย่างตัวอย่างก็อย่าง คุณพ่อของ คุณธงชัยประสนอา ที่เป็น ดารารังนะครับที่พ่อก็เป็นผู้ขายลอตเตอรี่แล้วก็เหลือลอตเตอรี่ใบเดียวนะครับใบสุดท้ายรู้สึกจะสองครั้งหรือสามครั้งก็จำไม่ได้นะครับแต่ก็เป็นรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับที่ท่านก็ไม่เก็บเอาไว้นะครับท่านก็ไป ยัดเยียดขายให้ผู้อื่นก็ได้รับโชคลาภรางวัลที่หนึ่งไปนะครับ แต่ในที่กล่าวหลังมาท่านก็ได้รับโชคลาภเช่นกันนะครับที่ได้ตกรางวัลที่หนึ่งเช่นกันที่หลังๆนั้นท่านก็เก็บไว้แล้วก็มีโอกาสนั่นเองนะครับแต่ครั้งแรกๆก็ ไปยัดเยียดให้กับผู้อื่นได้รับโอกาสนั้นนะครับ นี่ก็เป็น โดย บ่งบอกถึงสภาวะแล้วก็มีตัวอย่างอีกมากมายนะครับสำหรับหลายๆคนที่เคยคว้ารางวัลแจ็คพอตนะครับที่ในภาคเหนือนะครับที่ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่แต่ด้วยความรำคาญนะครับที่มาตะโกนขายลอตเตอรี่เสียงดังอยู่หน้าร้านแล้วก็คว้ารางวัลแจ็คพอตไปก็เกือบร้อยล้านนะครับแล้วก็จะช่วงนั้นนั่นนะครับก็คือถ้าหากว่าท่านจะมีดวงนะครับท่านไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องเสาะแสวงหาให้เสียเวลาให้เหนื่อยให้เสียเงินเสียทองนะครับเสียทรัพย์สินเสีย อะไรหลากหลายที่เสียผลประโยชน์แทนที่จะได้ลาภนะครับทำให้ท่านเสีย อะไรออกไปมากมายนะครับแต่ถ้าจะมีลาภนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา ฟ้าดินจะประทานมาให้ท่านโดยอัตโนมัตินะครับและท่านจะเสริมสร้างพลังดวงให้มีโชคมีลาภนะครับด้วยการที่ รักษาศีลห้าปฏิบัติธรรมห้าอยู่เป็นเนืองนิดนะครับก็มีจิตใจโอบอ้อมอารีเมตตาต่อสรรพสัตว์โลกด้วยความเมตตาด้วยความใจดีเกื้อกูลมีโอกาสช่วยเหลือผู้อื่นก็มีมิตรไมตรีเข้าไปเติมเต็มแล้วก็ยามว่างๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปนั่งเป็นพิธีในการสวดมนต์ภาวนาอะไรก็ตาม ในทุกขณะทุกเวลานะครับที่ท่านสามารถท่องบทคาถาใดได้ก็ ว่าไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่ยามว่างทำอะไรอยู่นะครับก็สามารถ ว่ากล่าวบทคาถาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องคาถาเงินล้านพระคาถาชินบัญชรหรือ พระศรีวลีฉันข้าวหรืออะไรต่างๆนะครับที่เป็นบทที่ดีๆนะครับไม่ใช่เป็นการเสริมสร้างให้พลังดวงนั้น สร้างปาฏิหาริย์นะครับแต่จะเป็นพลังที่จะดึงดูดพลังบวกๆเข้ามาเติมเต็มให้กับเรานะครับแล้วก็ เมื่อ เราภาวนาแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆนะครับให้ได้รับในอานิสงส์แห่งผลบุญนั้นพอเกิดผลบุญได้เช่นกันนะครับเพียงแต่เรามีสมาธิในช่วงนั้นแล้วก็ภาวนาไป เรื่อยๆนะครับไม่จำเป็นต้องตามกำหนดกี่จบกี่เที่ยวอะไรตามแต่นะครับมีเวลาก็ภาวนาไปเรื่อยๆแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรก็สามารถที่จะสร้างโอกาสสร้าง ให้เกิดพลังดวงที่มีโชคมีลาภได้เช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องรายจ่ายนะครับในช่วง วันเวลาดังกล่าวในครึ่งปีหลังนี้นะครับท่านก็จะเรียกว่ารัดกุมนะครับในการใช้จ่ายเงินถ้าว่าก่อนหน้านี้ท่านเคยเป็นผู้ที่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะครับโดยความเป็นเดอะฟูนะครับที่บางทีนั้นหลายๆท่านได้เงินมามากมายนะครับกับความสำเร็จในการงานแล้วก็ จ่ายออกไปสิ้นเปลืองได้ด้วยเช่นกันโดยขาดการคิดหน้าคิดหลังอะไรต่างๆนะครับท่านก็จะมาป้องกันนะครับที่ท่านจะมองในมุมที่แตกต่างยิ่งขึ้นนะครับที่จะมองถึงคุณค่าทางการเงินเพื่อสร้างความเป็นเสถียรมั่นคงให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ให้เหลือเก็บเหลือใช้นะครับด้วยความเป็นราชาถือดาบท่านจะป้องกันนะครับการใช้จ่ายมาวางแนวทางใหม่นะครับในการที่จะจับจ่ายใช้สอยการเงินเพื่อตัดปัญหาอะไรต่างๆนะครับที่ทำให้มันเสียผลประโยชน์ต่างการใช้จ่ายแล้วก็ให้จบปัญหานั้นแล้วก็ดูแลให้เกิดความสมดุลในการเงินของท่านให้มีเหลือเก็บเหลือใช้นะครับสร้างความเป็นเสถียรทางการเงินของท่านให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ท่านนั้นสู่การ ปลอดภัยทางการเงินที่มีเหลือเก็บเหลือใช้ทำให้ครอบครัวนั้นมีความสุขอบอุ่นในทางทรัพย์สินเงินทองกับการวางแนวทางใหม่ๆนะครับที่อาจจะ ท่านคำนึงถึงความเหมาะสมความมุ่คู่ควรนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับในครึ่งปีหลังนี้โอกาสของคนโสดนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับชาว ราศีสิงห์นะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นพบกับคู่คอมมิตเมนต์ที่ดีๆนะครับที่มาเริ่มต้นและก็งอกงามต่อไปในความสัมพันธ์ที่อาจจะมาจากเส้นสายการงานนะครับที่เดิน ได้มาถูกดึงดูดมาพบมาเจอแล้วก็พัฒนาไปสู่ของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับที่จะเป็นคู่คอมมิตเมนต์ที่ดีนะครับทำให้ท่านนั้นจบสภาวะของความเป็นโสดได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนที่จะเกิดความรักในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับก็จะเป็นรักที่ดีๆเข้ามาสร้างความงอกงามเติบโตพัฒนาไปสู่ของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับแต่ถ้าใครไม่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในครึ่งปีหลังนี้นะครับท่านก็ยังถูกแขวนความโสดไว้อย่างต่อเนื่องกับการดูแลการงานธุรกิจของท่านอย่างต่อเนื่องต่อไปหรือบางคนก็ยังไม่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับอยากจะใช้เวลาอยู่กับการบริหารการงานนะครับมีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีกับการบริหารการงานสร้างธุรกิจอะไรบริหารการเงินให้มีความเติบโตและก็ไม่ได้มีความใส่ใจหรือไม่อยากหาห่วงผูกมัดเข้ามา ให้เป็น ภาระนะครับก็อยากจะใช้ชีวิตผจญภัยไปตามลำพังเรื่อยๆนะครับก็ยังอยู่แบบเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็จะรับการดูแลนะครับให้มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับ พอไพ่ขึ้นมานะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะอะไรก็ตามถ้าเอาว่าเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ซึ่งบางคู่บางท่านนะครับที่บางทีก่อนหน้านี้อาจจะนำสภาวะของความเป็นโสดแบบอิสระนะครับมาใช้กับการ ดำเนินชีวิตคู่แล้วก็ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับที่ทำให้เกิดความยุ่งยากขึ้นในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็จะมาปรับสมดุลนะครับเพื่อที่จะมองอนาคต ซึ่งกันให้เหมาะสมที่คู่รักคู่ครองสมควรจะดูแลควรจะปฏิบัติอย่างถูกต้องให้ถูกต้องตาม ลักษณะวัฒนธรรมประเพณีของคู่รักคู่ครองที่ดีๆที่จะดูแลกันด้วยความใส่ใจนะครับก็จะปลด ภาวะของความเป็นโสดที่เคยใช้แบบอิสระนั้นนะครับเพื่อมาปรับสมดุลให้เข้ากับ การใช้ชีวิตคู่นะครับมาสร้างโอกาสใหม่ๆนะครับที่จะให้จบปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์ด้วยความใส่ใจด้วยความห่วงใยซึ่งกันและกันก็ทำให้ได้รับการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็สร้างความมั่นคงในความรักความสมอาส ผูกพันในคู่รักคู่สัมพันธ์ให้มีความมั่นคงที่คู่รักคู่ครองดีๆที่จะดูแลกันอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่พัฒนาในความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็สร้างความเป็นเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่จะเติบโตรุ่งเรืองดีกว่าสถานการณ์ความรักที่ผ่านๆมานะครับคู่ใดที่ไม่มีปัญหานะครับก็ได้รับการพัฒนาให้เติบโตที่ดีกว่าเดิมนะครับที่สร้าง ความผูกพันมั่นคงอย่างเหนียวแน่น และก็หลายๆคู่นะครับก็จะมีโอกาสในการที่จะได้รับข่าวดีๆในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับกับการเติมเต็มที่บางทีก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรมาให้ให้ท่านได้มีโอกาสนะครับในการที่จะมีทายาทเข้ามาที่จะได้มาเป็นสมาชิกเพิ่มในครอบครัวของท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาสำหรับบางคู่บางท่านนะครับ นี่ก็ในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับในพลังดวงครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านมีความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขนะครับมีความรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและข้อมั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ